เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้ว่า พระอรหันต์ทั้งสามองค์จะมาด้วยกายทิพย์ท่านจำเป็นต้องเสวนากับอคันตุกะด้วยกายเนื้อ เพราะต้องการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานในการค้นคว้าวิจัยของอนุชนรุ่นหลัง ทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่ท่านประสบ ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดละออ คนที่เจริญกรรมฐานอย่างจริงจังเท่านั้น จึงจะเข้าใจและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเขาสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเขาเอง ส่วนคนที่ไม่เคยเจริญกรรมฐาน ไม่เคยฝึกจิต จะไม่เชื่อเลยว่า มนุษย์สามารถล่วงรู้และรับรู้สิ่งที่อยู่เหนือผัสสะได้ สถานที่ที่จะพบกับพระอรหันต์ทั้งสามองค์ ไม่มีที่ใดดีเท่ากับในโบสถ์ ท่านเตรียมสมุดดินสอไว้พร้อม จะกราบทูลถามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในหลาย ๆ เรื่องที่ท่านอยากถามมานาน แม้ท่านจะเกิดปัญญารอบรู้ในกองการสังขารทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านสามารถรู้ทุกเรื่องที่อยากรู้ มีแต่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ทรงรู้ทุกเรื่องหากทรงประสงค์ ด้วยเหตุนี้ พระครูเจริญวัดป่ามะม่วง จึงเตรียมที่จะกราบทูลถามพระมหาบพิตรสมภารเจ้า ว่า เหตุใดจึงทรงสละเพศฆราวาสมาถือเพศบรรพชิต แล้วที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงมีพระสัญญาวิปลาสนั้นเป็นกุศโลบาย หรือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันแน่ ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรี ดูมีเงื่อนงำที่ซ่อนเร้น ท่านจะได้รู้ความจริงในอีกไม่กี่นาทีนี้ เวลาสองยามตรง สมภารวัยห้าสิบเศษ เดินจากกุฏิไปยังโบสถ์แต่เพียงลำพัง ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงเรื่องนี้ นอกจากพระมหาบุญ กระนั้นท่านก็ไม่อนุญาตให้พระมหาบุญไปด้วย เนื่องจากพระรูปนี้ยังปฏิบัติได้ไม่ถึงขั้นที่จะพบหลวงพ่อในป่า และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ไม่ได้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อน ตอนที่ท่านพระครูเปิดประตูออกไปจากทางหลังกุฏิ พระมหาบุญยังไม่จำวัด ปกติช่วงเวลานี้ท่านหลับไปนานแล้ว แต่ความอยากรู้อยากเห็นว่าหลวงพ่อในป่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรทำให้ท่านนอนไม่หลับ ท่านมองตามท่านพระครู คิดอยากจะสะกดรอยตามหาก็เกรงจะถูกตำหนิ เพราะรู้ว่าท่านพระครูต้องรู้ ภายใต้แสงไฟเรืองๆ ท่านเห็นสมภารไปยืนตรงทางประตูเข้าโบสถ์ ประเดี๋ยวหนึ่งก็มีแสงสว่างไสวไปทั่วบริเวณวัด บัดดลนั้นพระภิกษุสามองค์ก็เดินเรียงกันมาที่ประตูโบสถ์ อาการที่เดินผิดแผกไปจากคนธรรมดา คือมีลักษณะเลื่อนไหลไปข้างหน้ามากกว่าก้าวขาเดิน ท่านไม่รู้ว่าพระภิกษุองค์แรกหรือองค์กลาง องค์ไหนเป็นหลวงพ่อในป่า และองค์ไหนเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนองค์หลังสุดท่านจำได้แม่นยำว่า คือพระบัวเหี่ยว ผู้เคยเป็นศิษย์ของท่าน พระบัวเหียวดูมีสง่าราศีขึ้นกว่าแต่ก่อน และคงจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงไปอยู่กับหลวงพ่อในป่าได้ นอกเหนือจากพระภิกษุสามองค์แล้ว ท่านก็เห็นและทราบสาเหตุที่มาของแสงสว่างไสวว่า เป็นรัศมีของทวยเทพนั่นเอง บรรดาเทพบุตรเทพธิดาต่างมารายล้อมแต่งองค์ทรงเครื่องงดงาม เหมือนพระเอกนางเอกในลิเก ภิกษุวัยสี่สิบเศษ เริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นภาพจริง หรือภาพลวงตากันแน่ จึงหลับตาแล้วกำหนดเห็นหนอ เห็นหนออยู่สักครู่ เมื่อลืมตา ภาพเหล่านั้นก็ยังเป็นเช่นเดิม แสดงว่าสิ่งที่ท่านเห็นเป็นของจริง ท่านรู้สึกเป็นบุญตาที่ได้เห็นเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งถึงแม้จะแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนลิเกหะ ก็งดงามกว่าหลายเท่า สมภารวัดป่ามะม่วงพูดกับพระเถระเจ้า ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นกษัตริย์นักรบ ด้วยวาจาที่แสดงถึงความชื่นชมว่า เกล้ากระผมรู้สึกยินดีเป็นที่สุด ที่ได้มีโอกาสพบกับบุคคลผู้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดของชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม เกล้ากระผมอยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ ซึ่งคงจะไม่เหมือนกับที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ การที่เกล้ากระผมได้พบกับพระองค์ณที่นี้ ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์อันดีว่า สิ่งที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ไม่ถูกต้อง เกล้ากระผมพูดเช่นนี้ ไม่ทราบว่าถูกหรือผิดประการใดพระเจ้าข้า ประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ความจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีประวัติศาสตร์ชาติไหนที่จะถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรีผิดเพี้ยนไปจากความจริงมาก ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องนี้นอกจากเรากับสหายร่วมสาบาน ตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงกังวานน่าฟัง พระสหายร่วมสาบานภิกษุวัยห้าสิบเศษพึมพำเบาๆ ท่านกำลังจะกลับทูลถามว่าคือผู้ใด พระราชาผู้ทรงละความหลงในสงสารได้แล้วก็ตรัสขึ้นว่า ท่านคงอยากรู้สินะ ว่าสหายร่วมสาบานของเราคือใคร ข้าพระองค์อยากทราบพระเจ้าข้า อยากทราบว่าจะเป็นบุคคลเดียวกับที่ข้าพระองค์คิดไว้หรือไม่ สมภารวัยห้าสิบเศษกราบทูล เป็นคนเดียวกัน เอาอย่างนี้นะ ท่านพูดธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ ชื่อและโคตรเป็นสิ่งสมมุติ ท่านอย่าไปยึดติดกับสิ่งสมมุติเลยนะ ข้าพระองค์ต้องการจะรักษาโบราณราชประเพณีพระเจ้าค่ะ คือเหตุผลของท่านพระครู ที่ท่านให้เหตุผลมาก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ท่านอย่าลืมว่า ขณะนี้เราเป็นใคร ท่านเป็นใคร เราทั้งสองมีความเท่าเทียมกันในทางธรรม มีอาจารย์องค์เดียวกันตัดความหลงในสงสารได้เหมือนกัน ถ้าท่านคิดว่าเราเป็นกษัตริย์ แล้วพูดกับเราด้วยคำราชาศัพท์ เราก็ต้องพูดราชาศัพท์กับท่านเช่นกัน เพราะในเจ็ดชาติที่ท่านระลึกได้นั้น ท่านก็เคยเป็นพระราชามหากษัตริย์ มีมิใช่หรือ เราเองก็ระลึกชาติแต่หนหลังได้เจ็ดชาติเท่ากับท่าน ฉะนั้น เราสองคนจึงแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย และทำไมจะมาติดอยู่กับสิ่งสมมุติ ถ้าเช่นนั้น กระผมพูดธรรมดาก็ได้ขอรับ ท่านพระครูยอมจำนนต่อเหตุผลที่พระเถระเจ้ากล่าวอ้าง ดีแล้ว ทีนี้อยากรู้อะไรก็ถามมาได้ เรามีโอกาสดีแล้ว ที่มาสนทนากันต่อหน้าครูบาอาจารย์ และยังมีพระบัวเหียว ผู้ซึ่งเป็นผู้เปิดเผยความจริงนี้ให้ชนรุ่นหลังรู้ เราไม่อยากให้มีการเข้าใจราชวงศ์จักรีผิดๆ ทุกวันนี้คนจีนจำนวนมากที่ยังเชื่อว่า เราถูกสำเร็จโทษโดยสหายร่วมสาบานของเราเป็นผู้บงการ แสดงว่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ท่านถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์นั้น ไม่เป็นความจริงใช่ไหมขอรับ พระเถระเจ้าตอบว่า มีการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์จริง เพียงแต่คนที่ถูกสำเร็จโทษไม่ใช่เรา เป็นสหายอีกคนหนึ่งของเรา ที่เขามีความจงรักภักดีต่อเรา ถึงขนาดยอมสละชีวิตของตัวเอง เพื่อรักษาชีวิตเราไว้ บังเอิญว่าเขารูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับเรามาก ทั้งที่มิได้เป็นญาติสืบสาโลหิตกัน เหตุใดท่านจึงถูกสำเร็จโทษที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ท่านสัญญาวิปลาสก็ต้องไม่จริง เพราะถ้าจริงท่านจะตัดความหลงในสงสารมิได้ การปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุจุดหมายสูงสุด จะต้องกระทำอย่างมีสติสัมปชัญญะ ผู้ขาดสติมิอาจบรรลุถึงจุดหมายได้เลย พระเถระเจ้าอธิบายด้วยเสียงเรียบๆว่า คนที่เคยทำอะไรอย่างหนึ่งเป็นปกตินิสัย แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ตรงข้าม คนเขาต้องคิดว่าคนคนนั้นผิดปกติใช่ไหม เหมือนอย่างเรา เราเคยถือดาบออกรบป้องกันบ้านเมือง กู้อิสรภาพให้กับชาติไทย ใครๆก็เห็นเราเป็นนักรบผู้เก่งกล้าสามารถ เป็นวีรบุรุษ แล้วจู่ๆเราก็วางดาวไม่จับดาบอีกเลย เอาแต่เจริญวิปัสสนาถ่ายเดียว คนเขาก็เลยว่าเราบ้า เหตุใดท่านจึงเปลี่ยนไปทำในสิ่งตรงข้ามแล้วขอรับ เพราะอาจารย์ที่เคารพของพวกเราน่ะสิ อาจารย์ที่นั่งอยู่เบื้องหน้าเราทั้งสาม พระเถระเจ้าประนมมือไหว้หลวงพ่อในป่า แล้วจึงเล่าว่า วันหนึ่งเราตั้งค่ายอยู่ที่ในป่า ตกดึก มีพระรูปหนึ่งเข้ามาถึงตัวเรา เราก็ถามท่านว่า เข้ามาได้อย่างไร เพราะนั่นย่อมหมายถึงความปลอดภัยของเรา เกิดผู้ที่เข้ามาเป็นข้าศึก เราก็อาจจะถูกฆ่าตาย พระรูปนั้นตอบว่า เดินเข้ามา เราก็ถามอีกว่า ทหารยามไม่เห็นท่านหรือ ท่านก็ตอบว่า ไม่ทราบ เราก็คิดว่าจะต้องลงโทษทหารผู้ทำหน้าที่เป็นเวรยาม ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องคิดแต่จะเพ่งโทษคนอื่น ขอให้สำรวจตัวเอง เพ่งโทษตัวเองดีกว่า เราก็รู้สึกแปลกๆ ว่าทำไมท่านจึงพูดอย่างนี้ อยากจะโกรธ แต่ก็ไม่กล้า แล้วท่านก็พูดให้เราสะเทือนใจว่า มหาบพิตรฆ่าคนมามาก มีมือเปื้อนเลือด บาปมาก ตายไปจะต้องตกนรก หากเป็นคนธรรมดาพูดเช่นนี้ เราคงสั่งตัดหัวไปแล้ว แต่นี่เป็นพระ พูดเราไม่กล้าแม้แต่จะคิด เราเรียนท่านว่า เราเป็นกษัตริย์ มีหน้าที่ทำสงครามปกป้องแผ่นดิน ท่านก็พูดว่า บัดนี้มหาบพิตรก็ได้ทำหน้าที่ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว การกู้ชาติเป็นหน้าที่ของมหาบพิตร แต่การทำสงครามปกป้องประเทศชาติ มหาบพิตรควรยกให้ผู้อื่น มีคนที่เขาสามารถทำหน้าที่มหาบพิตรได้ จงอย่าจับดาบอีกเลย อาตมาขอบิณฑบาต เราก็ถามท่านว่า เราจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ท่านก็ตอบว่า เพื่อตัดความหลงในสงสาร หากมหาบพิตรครองราชสมบัติต่อไป ก็จะสามารถตัดความหลงในสงสารได้ สงสารก็คือวัฏฏะสงสาร หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจกิเลส กรรม และวิบาก หากมหาบพิตรไม่ตัดความหลงในสงสาร ก็จะต้องเวียนว่ายวกวนอยู่อย่างนี้ ไม่มีจบสิ้น อาตมารู้ว่ามหาบพิตรสามารถตัดความหลงในสงสารได้ จึงมาหาเรา ได้ให้กรรมฐานแก่พระยาตาก เมื่อรับกรรมฐานจากเราแล้ว เขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่ยอมจับดาบอีก ไม่ยอมออกสงคราม เอาแต่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คนไม่เข้าใจก็เลยพากันคิดว่าเขาบ้า หลวงพ่อในป่าพูดถึงศิษย์คนแรกที่ท่านให้กรรมฐาน พระเถระเจ้าช่วยเสริมว่า เมื่อเราเป็นลูกศิษย์ของท่านแล้ว เราก็ขอให้ท่านพูดกับเราแบบอาจารย์กับศิษย์ ไม่ใช่แบบพระมหากษัตริย์กับสามัญชน เพราะอะไร ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรี จึงถูกบันทึกให้ผิดไปจากความจริงมากมายอย่างนี้ขอรับ ท่านพระครูถาม เพื่อความอยู่รอดของประเทศชาตินะสิ รู้ไหมว่าเราเป็นกษัตริย์ที่อาภัพที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ตอนเราขึ้นครองราชย์เงินในท้องพระคลังไม่มีเลย เราต้องเป็นหนี้ชาวจีนถึง หกหมื่น ตำลึง ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินสมัยนี้ ก็เท่ากับ สองแสนสี่หมื่น บาท สมัยก่อน เงินหกตำลึงมีค่ามาก ถ้าเขาจะให้เราผ่อนใช้ เราก็พอจะหามาผ่อนได้ แต่นี่เขาคิดจะยึดประเทศของเราไปเป็นของเขา เขาจึงเร่งรัดจะเอาเงินจำนวนนี้ให้ได้ เรากับสหายร่วมสาบาน ก็เลยต้องช่วยกันคิดว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร แล้วเราก็คิดออกว่าการผลัดแผ่นดินเป็นการล้างหนี้ที่ดีที่สุด ท่านอย่าคิดว่าเราตั้งใจโกงเขานะ เราไม่คิดจะโกง แต่ในเมื่อเขาคิดไม่ดีกับเรา เราจึงต้องใช้เล่ห์กลกับเขา อีกประการหนึ่ง ตั้งแต่เรารับกรรมฐานจากหลวงพ่อในป่า เราไม่มีแก่ใจที่จะครองราชย์ต่อไปอีกแล้ว เราอยากตัดความหลงในสงสารให้เด็ดขาด เราสมเพชตัวเองที่เป็นกษัตริย์ยากจนเข็นใจ เป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ไม่มีเบญจราชกับกุฏภัณฑ์
ฟ้าฟ้าบันดาลให้เราผูกรักกันด้วยน้ำใจ เมตตาธรรม ค้ำจุนให้โลกสดใส ใช่หรือไม่นั่นคือจุดหมายใช่หรือไม่เรามีเยื่อใย ใช่หรือไม่พวกเราจีนไทยพี่น้องเชียว ชี